กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะมา recap ในส่วนของซีซั่นสามที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะเพื่อนๆภายใน แปด นาทีนะครับก็ณวันนี้นะเพื่อนๆของผมกำลังคำนวณนะครับจะจบในส่วนของซีซั่นสามแล้วอีก หนึ่งวันนิดๆเท่านั้นนะครับก็จะจบเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในซีซั่นสามนั้นนะครับจะมีทั้งหมด แปด สัปดาห์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะมา recap กันแบบรวดเร็วเลย มาดูกันก่อนเลยนะครับว่าฮีโร่ตัวใหม่ที่เข้ามาในการรับสมัครมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนี่
ไง ผู้บัญชาการ
จะเป็นลูเซียสนะครับแล้วก็สเตทแมนนะเพื่อนๆถัดมาในส่วนของทหารเทพวิไลนะครับก็สามารถ drop ในส่วนของอ่าหีบอาวุธเฉพาะเลือกเองนะครับก็อย่างดีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับรับสมัครฮีโร่นะครับก็ตัวใหม่ที่จะเข้ามาก็จะเป็นแม็กเกเกอร์นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับฮีโร่เข้าใหม่ในซีซั่นสามต่อมาอาวุธเฉพาะที่จะเข้าในซีซั่นสามนะครับก็จะมีอาวุธของมาเชลเข้ามาแล้วนะครับทีมรถถังมาก่อนนะเพื่อนๆถัดมาก็ทีมเครื่องบินจะเป็นสกายเลอร์นะครับถัดมาทีมทีเด็ดของผมเองก็จะเป็นแม็กเกเกอร์นะครับก็สามตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของเศษอาวุธเฉพาะตัวมันเองนะครับเปิดอาวุธพิเศษนะครับสำหรับสิ่งก่อสร้างนะครับที่เข้ามาแบบเด็ดๆเลยเหมือนเดิมนะครับก็จะมีในส่วนของน้ำพุแห่งพรนะครับเราต้องเร่งรีบอัพน้ำพุแห่งพรก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเอาน้ำพุเนี่ยไปอัพสถาบันวิจัยคำสาปแล้วเราก็จะมีต้านมากขึ้นนั่นเองนะครับคล้ายๆกับซีซั่นสองนะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นแท่นบูชานะครับตัวเนี้ยจะบวก เอช พี ฮีโร่โจมตีแล้วก็ป้องกันของผู้พิทักษ์นะครับซึ่งผู้พิทักษ์เนี่ยผมเคยทำคลิปแยกย่อยออกไปแล้วนะครับก็คือตรงนี้นี่เองมันจะมีลานผู้พิทักษ์มานะครับเราจะเป็นทหารพิเศษนั่นแหละก็คือว่าทหารที่เราตายเนี่ยจะไม่ตายจริงนะครับจะมาอยู่ในลานผู้พิทักษ์ตรงนี้นะครับทหารตัวเนี้ยเก่งจัดๆนะครับเดี๋ยวก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมหลักๆในซีซั่นสามนะครับคือการแย่งชิงสงครามเครื่องเทศนั่นเองวิธีการแย่งชิงนะครับง่ายๆเลยมันจะเหมือนซีซั่นสองคือมันจะมีศูนย์พันธมิตรขึ้นมาแต่ว่ามันจะแตกต่างจากซีซั่นสองตรงที่มันจะมีข้างๆด้วยสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีข้างๆแบบนี้นะนี่ เมืองข้างๆเนี่ยมันจะสามารถอัพในส่วนของ อ่า มิลลิต บ่อน้ำมัน น้ำมนต์ แล้วก็โอเบลิสได้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ย ในตอนเนี้ยของผมจบซีซั่นแล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่สร้างให้นะครับ แต่ว่าช่วงระหว่างนั้นเนี่ยถ้ามี เมืองข้างๆของศูนย์พันธมิตรแล้วนะครับ จะสามารถสร้างได้นั่นเอง แล้วเวลาการตีเมืองล่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ฝ่ายโจมตีและฝ่ายบุก เหมือนกับซีซั่นสองเลย แต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกโจมตีแบบไหนนะครับ คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าฐานตรงกลางของเพื่อนโดนตีแตก จะแพ้ทันที นะครับ แต่ถ้าเกิด โดนโจมตีฐานข้างๆนะครับ แต่ฐานตรงกลางยังไม่แตกนะครับ จะถือว่ายังไม่แพ้นั่นเอง แล้ว มันจะมีวิธีการหรือว่าเขาเรียกว่ากลยุทธ์แบบไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการจะลดแร่นะครับ เพื่อไม่ให้อยู่อันดับสูงๆ หรือว่าไม่อยากจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็สามารถเลือกป้องกันตรงกลางอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าโดนโจมตีเมืองข้างๆนะครับ ก็ จะโดนปล้นในส่วนของสงคราม เครื่องเทศไปได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเราโดนตีข้างๆแตกนะครับ แต่ว่าตรงกลางเราไม่แตกต่อให้เราชนะนะครับ เราก็ยังเสียในส่วนของเครื่องเทศไปนั่นเองนะครับ วิธีการอีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไป ท้าแข่งกับเมืองที่โหดๆนะครับ เราสามารถแย่งแร่โดยการตี เจาะจงในส่วนของข้างๆได้นะครับ เพราะว่าทีมป้องกันเนี่ยเขาจะต้องแบ่งทัพนะครับ มาป้องกันทั้งหมด ห้า ส่วนด้วยกันนะครับ เราก็สามารถเลือกโฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ยังได้แร่นั่นเองนะครับ ดังนั้นในซีซั่นสามเนี่ยการแย่งแร่เนี่ย ถือว่าทำได้ง่ายกว่าซีซั่นสองนะครับ เพราะว่า เราจะต้องกระจายพลทหารเนี่ยในการป้องกันนั่นเองนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนอีกอันนึงทีเด็ดนะครับสำหรับซีซั่นสามนะก็จะเป็นในส่วนของสถานีซื้อขาย นี่เพื่อนๆ สถานีซื้อขายเนี่ยเราก็จะ ค่อยๆเปิดมานะครับในแต่ละอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่หนึ่งก็จะเปิดเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะวนมาเลเวลหนึ่งใหม่ มันก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าพันธมิตรเรายึดได้ นะครับ เราก็จะสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่า แต่ถ้าพันธมิตรอื่นมาแย่งนะครับ เราก็สามารถซื้อได้เช่นกันนี่ แต่ว่ามันจะแพงกว่า พันธมิตรเรายึดเองนั่นเองนะครับ ก็ หลักๆผมมองว่ามีเท่านี้ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในกลุ่มของผมเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการกันอยู่นะครับ นี่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเป็นฝ่ายป้องกัน ก็สามารถเอาเตาเนี่ย มากองรวมๆกันได้แบบนี้นะครับนี่ เอาเตามากองรวมๆกันนะครับแล้วก็อัดคนให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ตรงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เจ็ดแปดสี่ละกันนะครับ สำหรับวิธีการป้องกันนะครับนี่ อ่าเขายังอยู่นะครับจริงๆมันจบกิจกรรมไปแล้วนะครับก็วางเตาไว้แบบนี้แล้วก็สัก สองสาม เตานะครับ หาเพื่อนในสำนักเนี่ยแหละหาเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันแล้วก็วางเตาวางคนป้องกันไว้รอบๆนะครับเวลาฝ่ายโจมตีมาเขาก็ต้องอยู่วงนอกใช่ไหมครับเวลาที่จะบุกเข้าป้องกันของเราเนี่ยก็จะทำได้ยากแบบนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ใช้กันตั้งแต่ซีซั่นสองแล้วนะครับแบบนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของซีซั่นสามเนี่ยมันจะมีทีเด็ดอีกอันหนึ่ง <laughs> สุดเลยอันนี้เด็ดจริงๆนะครับก็คือ skill อาชีพของ เลเวล เก้าสิบ skill นี้เรียกมัมมี่นะครับผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับถ้าสมมุติว่า บ้านใครไม่ยอมเปิดโล่นะครับเราสามารถเรียกมัมมี่เนี่ยต่อให้ไม่ใช่วันเสาร์นะครับเราสามารถเรียกมัมมี่ไปตีให้ปิวได้ แล้วก็ เอาเมืองในเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเพื่อนๆเราเนี่ยมาลงแทนนะครับก็ จะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ดีสุดๆเลยนะครับในซีซั่นสามตัวเนี่ยการเรียกมัมมี่เนี่ยก็มีการใช้กันบ่อยนะครับดังนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ในซีซั่นสามนะครับตอนหลังๆนะเขาก็จะเปิดโล่กันตลอดเลยนั่นแหละบ้านที่อยู่ในในหรือว่าติดศูนย์พันธมิตรเขาก็ต้องเปิดโล่กันตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยเปิดยาวเลยนะครับถ้าโล่หลุดเมื่อไหร่โดนมัมมี่ตีเสียพื้นที่ทันที นะครับก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งละกันประมาณนี้ละกันสำหรับในซีซั่นสามนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คง ไปลุยกันในซีซั่นสี่เลยนะครับที่ผ่านมาผมอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอเจอกันในซีซั่นสี่เลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่าแปดปีนะครับเพื่อนๆทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับเจน้ำการค้าเพื่อนๆเติมเร็วเติมไวโอนเข้าบัญชีบริษัทหายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ